สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็จริงๆเราเคยทำรีวิวไปแล้วนะครับ Glock สิบเก้า Gen ห้า สีทราย แต่วันนั้นช่างยนต์ทำไปเป็น Glock สิบเก้า Gen ห้า สีทรายเป็นรหัสรุ่น X นะครับ ซึ่งมีคนถามในเรื่องของ Glock สิบเก้า สีทราย X กับ Glock สิบเก้า ธรรมดามันต่างกันยังไงด้วยนะครับ เดี๋ยวมาตอบคำถามกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับ มาครับสำหรับพระเอกของเราวันนี้ก็คือตัวนี้นะครับ Glock สิบเก้า ดับเบิลยู อี ไต้หวันเป็นผู้ผลิตนะครับ เป็นตัว Gen ห้า ตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่จริงๆเพิ่งเข้ามาเมื่อประมาณต้นปีนะครับ แต่ว่าเป็น Glock สิบเก้า Gen ห้า สีทรายนะครับ ตัวนี้นะฮะแกะกล่องมาหนึ่งปืนหนึ่งแมกกาซีน แล้วก็จะมีตัวกิ๊บหลังนะครับสำหรับเสริมด้ามนะครับสำหรับคนมือใหญ่มือเล็กนะครับ แล้วก็มีตัวล็อกกิ๊บสลักแถมมานะครับสองชิ้นในกล่องมีแค่นี้ครับหมดแล้ว แล้วก็มีคู่มือนะครับ คู่มือของตัวปืนนะครับอันนี้คือพระเอกของเราในวันนี้นะครับ ขนาดน้ำหนักความเร็วกระสุนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มี Glock สิบเก้า ตัวคำถามก็คือ Glock สิบเก้า X คืออะไรนะมาตอบอีกทีนึงสำหรับบางคนที่เคยดูรีวิวแล้วนะครับ ก็แล้วไป <laughs> แต่บางคนยังไม่ไม่รู้จักนะครับอันนี้ผมจะมาเทียบให้นะครับ อันนี้คือ Glock สิบเก้า X นะครับหนึ่งในอุปกรณ์ในกล่องมาก็จะมาครบเหมือนกันเลยนะครับสำหรับ Glock สิบเก้า X เนี่ยมันจะมีห่วง lanyard มาให้นะครับ ก็คือตัวตัวปิดตรงเนี้ยนะครับสำหรับ Glock สิบเก้า X นะเอาไว้ปิดตรงนี้นะครับ มีมาให้ เฉพาะ Glock สิบเก้า X นะครับเขาทำมาให้ต่าง แต่ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใส่กันสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีแมกกาซีนนะครับ อันนี้เป็น X นะครับ X กับ สิบเก้า ต่างกันยังไงนะครับ เนื่องจากสีทรายสีทรายตัว Glock สิบเก้า X ผมหมดนะผมขออนุญาตเอา Glock สิบเก้า X สีดำมาตอบคำถามให้นะครับ แล้วก็ผมมีคู่ของเขาตัวนี้มานะครับ ก็คือหนึ่งปืนหนึ่งแมกกาซีนนะครับ แล้วก็ตัวกิ๊บหลังอีกสองชิ้นนะครับ นี่ครับ อันนี้คือคู่กันนะนะครับ เพื่อนๆไม่งงนะครับ อันนี้เป็น Glock สิบเก้า Gen ห้า สีดำ Glock สิบเก้า Gen ห้า สีทราย พระเอกของเราวันนี้คือตัวนี้นะครับ ที่เพิ่งมาใหม่ ตัวนี้เราทำรีวิวไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นสีดำช่างยนต์ได้ทำรีวิว Glock สิบเก้า Gen ห้า Glock สิบเก้า Gen ห้า X กับ Glock สิบเก้า ตัวนี้เทียบกันให้ให้ชมแล้วนะครับ ถ้าพูดถึงความต่างสำหรับ X นะครับ X ก็มีรหัสรุ่นที่เพิ่มขึ้นมาก็คือตัวแมกกาซีนที่ยาวกว่านะครับ ในรุ่นของปืนจริงก็มีเหมือนกันแบบนี้เลยนะครับ Glock สิบเก้า X ปืนจริงก็เพิ่งออกมาเหมือนกัน เห็นไหมครับเพื่อนๆจะถ้ามองจากสีทรายเพื่อนๆจะเห็นได้ได้ได้ชัดเจนกว่าว่า เฟรมบนเฟรมล่างนะครับอ่าโทษทีเฟรมบนจะเท่ากันหมดนะครับ ส่วนเฟรมล่างนะครับเฟรมล่าง Glock สิบเก้า X จะใหญ่กว่า เช่นเดียวกันครับแมกกาซีน เห็นไหมครับ อันนี้เป็น Glock สิบเก้า เอ็กซ์ จะใช้แม็กยาวนะครับ เอาง่ายๆว่าเฟรมล่างของ Glock สิบเก้า เอ็กซ์ ก็คือ Glock สิบเจ็ด Gen ห้า นะครับ แต่สไลด์บนเอา Glock สิบเก้า มาใส่ ได้รหัสรุ่นมาอีกหนึ่งรุ่นก็คือเป็น Glock สิบเก้า เอ็กซ์ นะครับ คำถามก็คือ Glock สิบเก้า เอ็กซ์ ต่างกับ Glock สิบเก้า Gen ห้า ยังไง ด้ามยาวกว่า แม็กยาวกว่า โอเคนะครับ อันนี้เข้าใจแล้ว ขออนุญาตเอาออกมา เรากลับมาที่ Glock สิบเก้า Gen ห้า ดำและทรายของเรา นะครับ เพื่อนๆชอบ ตัวไหนก็สามารถแคปหน้าจอได้นะครับ ตั้งแต่ต้นคลิปเลย เอ่อ เราขายอยู่ สามพันแปดร้อย บาททุกตัวเท่ากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Glock สิบเก้า เอ็กซ์ แล้วก็ Glock สิบเก้า Gen ห้า สองตัวนี้นะครับ ทั้งสามตัวนี้ราคาเท่ากันหมดเลย สามพันแปดร้อย บาทนะครับ งานจากค่าย ดับเบิลยู อี ไต้หวันนะครับ ราคาก็อาจจะ สมน้ำสมเนื้อเพราะว่ามันไม่ได้เกินเกิน สี่พัน กว่าบาทไปนะครับ ก็ สามพัน กว่าหมดนะครับ แต่ละร้านก็ราคาอาจจะไม่เท่ากันเนาะ ก็มีตั้งแต่ราคา สามพันห้าร้อย สามพันแปดร้อย สามพันหกร้อย แล้วแต่นะครับ ว่าที่ร้านไหนขายเท่าไหร่ แล้วแต่โปรโมชั่นแต่ละที่ด้วยนะครับ แต่ของผมก็ราคา สอง ตัวนี้เท่ากันก็คือ สามพันแปดร้อย นะครับ อุปกรณ์พร้อมเล่นของตัวปืน สอง สอง ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีดำหรือสีทรายก็ช่าง หรือว่าเพื่อนๆเลือกสีดำหรือสีทราย อุปกรณ์พร้อมเล่นจะต้องมีนะครับ จะต้องมีก็คือตัวแก๊สนะครับ นะครับ แก๊สก็คือเป็นปืนแก๊สเติมที่แมกกาซีนนะครับ แก๊ส ลูกปืน หนึ่งถุง สี่พัน นัดนะครับ อันนี้คือเราจัดเซตให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนสีดำหรือสีทราย ก็เลือกได้นะครับ ว่าจะเอา สีอะไร แล้วก็ซิลิโคนหล่อลื่น บำรุงรักษานะครับ แล้วก็ speed loader เซตนี้อย่างนี้นะครับ แก๊ส สองร้อยห้าสิบ บาท ลูกถุง สองร้อยห้าสิบ บาท ซิลิโคนกระป๋อง สองร้อยห้าสิบ บาท แล้วตัว speed loader ตัวช่วยโหลดลูกตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เซตนี้ ทั้งหมดก็คือ เก้าร้อย บาทนะครับ ตัวปืน สามพันแปดร้อย ค่าส่งเคอรี่สองประมาณ สองร้อยห้าสิบ เราคิดอยู่ที่ สองร้อย นะครับ เราส่งทางเคอรี่นะประมาณ หนึ่งถึงสอง วันก็ถึงแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ ราคารวมๆแล้วตกอยู่ สี่พันแปดร้อย สี่พันเจ็ดร้อย ใช่ไหมอ่า นะครับ ถ้าเป็นสีทรายก็แคปหน้าจอได้นะครับ หรือว่าใครอยากได้สีดำนะครับ อ่า ก็แคปหน้าจอได้ สามารถแคปหน้าจอได้นะครับ สามแปดบวก เก้าร้อยบวกค่าส่งสองร้อย สี่พันเก้า นะครับ สี่พันเก้า ไม่ใช่ สี่พันแปด สี่พันเก้า ชุดหนึ่ง สี่พันเก้า นะครับ โอเค มา กลับมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวช่างยนต์จะชั่งน้ำหนักของตัวปืน แล้วก็ ยิงทดสอบความเร็วกระสุนให้นะครับ มาครับ ใส่แมกกาซีนก่อน พระเอกเราคือสีทรายเนาะ เพราะสีดำเราเคยทำรีวิวไปแล้ว เราจะทดสอบสีทรายให้ชมนะครับ น้ำหนักครับ
หก ร้อย
ศูนย์จุดหกเจ็ด หรือ หก ขีดนะครับ หก กรัมนั่นเอง หกร้อยเจ็ดสิบ กรัม อันนี้เป็นตัวสีทรายนะครับ พระเอกของเราวันนี้ marking ทั้งสีดำและสีทราย marking ก็คือตัวโลโก้ของเขานะครับ เก้าสิบเก้า Gen ห้า ออสเตรีย เก้าคูณสิบเก้า นะครับ ขนาดกระสุน เก้าคูณสิบเก้า นะครับ แมกกาซีน หนึ่ง แมกกาซีนก็จะบรรจุอยู่ประมาณ ยี่สิบ นัดนะครับ ไอ้กิ๊บหลังที่พูดถึงนี้ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวเสริมด้าม นะเสริมด้ามก็อย่างนี้นะครับ ใส่ใส่คล้อง เห็นไหมครับ มันจะมีตัวให้คล้องอยู่ด้านหลังนี้ คล้องขึ้นมาก่อน แบบนี้นะครับ คล้องกิ๊บปุ๊บ แล้วก็กดเข้าไป แบบนี้ สำหรับคนมือเล็กมือใหญ่นะฮะ ก็เสริมด้ามได้ และไอตัวสลักตัวนี้ นะครับ มันให้มาสองตัว ตัวนี้ก็คือเหล็กส่งนะครับ ส่งก็คือใช้กด ต้องเอาตัวนี้ออกก่อนเนาะ ส่งก็คือใช้กดนะครับ กดตรงนี้ แบบนี้นะครับ อาจจะต้องใช้ค้อนตอกนิดนึงนะฮะ กด กดตัวนี้เป็นเหล็กส่ง ส่งตัวเดิมออก พอเอาตัวนี้ออกได้ปุ๊บ พอเราใส่กิ๊บเข้าไป พอใส่กิ๊บนี้เข้าไปไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กหรือตัวยาวนะครับ ให้เอาสลักอีกตัวนี้ที่มันยาวกว่า อ่า ลอดเข้าไปหรือสอดเข้าไปเพื่อให้มันล็อกกับกิ๊บตัวนี้ให้มันแน่นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวส่งนะครับ ส่งเหล็กออก โอเคนะครับ อันนี้เข้าใจตรงกัน มา กิ๊บตัวนี้มีสองชิ้นนะครับ แมกกาซีนมีหนึ่ง นะครับ ตัวปืน ขอดูตัวปืนนิดหนึ่งนะฮะ ตัวปืนเวลาเรา ขึ้นสไลด์นะครับ ตัวไกจะ reset นะครับ safe ของตัวปืนก๊อกจะอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นลิ้นตรงนี้ไหมครับ ลิ้นหน้าไกตรงนี้ ความหมายคือมันเป็น safe เวลาเรากดไกให้เราเหนี่ยวครับ ดึงมาเต็มๆนะฮะ แบบนี้ แต่ถ้าเกิดเรา เอานิ้วเข้าไม่เต็มไก เห็นไหมครับ สิ่งที่เราเกิดคือเรากดไก ไกมันจะติดตัวลิ้น safe อยู่ แบบนี้นะ กดไม่ได้นะฮะ เป็นระบบ safe ลิ้นของปืนกล็อกนะครับ เหมือนปืนจริง แล้วก็ตัว safe อีกจุดหนึ่ง ซึ่งปืนจริงไม่ได้ทำออกมานะครับ แต่ว่าปืนกล็อกของ V เขาทำมาให้ก็คือตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ใช้ ขออนุญาตนะ ผม เพิ่งตัดเล็บมาใหม่ๆเลย ใช้สลักนี้ก็แล้วกัน ดันนะครับ reset กันนะ ดันก็คืออาจจะต้องใช้ แป๊บหนึ่ง ขออนุญาตใช้ปลายไขควงนะครับ จิ้มแล้วก็กดนะครับ แบบนี้มันค่อนข้างแข็งนะครับ เราสไลด์มามันจะล็อกลิ้น ดูนะครับ ไกจะแข็งเลยเหนียวไม่ได้เลยนะครับ ถ้าบ้านใครมีลูกเด็กเล็กแดงหรือว่าเด็กน้อยนะครับ เราก็อาจจะมีการ reset ไกก่อนนะ ขึ้นคันหลังก่อนนะครับ ขึ้นสไลด์ก่อนแล้วก็ล็อก มันก็จะเป็นการ safe ไก ในกรณีที่ปืนคุณ เล่นๆอยู่แล้วเหนี่ยวไกไม่ได้แข็งนี้ให้ดูตัวนี้นะครับ บางทียิงไปยิงมามันไหลมาเองได้นะครับ ก็คือนี่มันติด safe ถ้าเราปลดออกก็คือดันไปด้านหน้านะครับ กดแล้วก็ดันไปด้านหน้า จะค่อนข้างแข็งนิดนึงนะครับปืนใหม่ กดแล้วสไลด์ไปด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับ ไกจะเหนียวได้ อันนี้จุดที่สองนะครับ จุดแรกคืออยู่ตรงนี้ จุดที่สองอยู่ตรงนี้ แล้วสิ่งที่ เก้าสิบเก้า Gen ห้า ให้มา ก็จะเป็นปุ่มปลดแม็กที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เอาง่ายๆว่า ลายปุ่มปลดแม็กของ เก้าสิบเก้า Gen ห้า กับ Gen สี่ เหมือนกัน ลายด้านข้างเหมือนกัน checker ด้านหน้าเหมือนกันนะครับ เหมือนกันทั้งหมด แต่สิ่งที่ต่างจาก Gen สี่ ไปก็คือ หัว หัวจะดูมีมิติขึ้น จะเหลี่ยมสวยขึ้น นะครับ แล้วก็ guide rod guide rod ของ เก้าสิบเก้า Gen ห้า จะไม่เหมือน Gen สี่ นะครับ guide rod จะจะใช้จะใช้รุ่นของเขาโดยตรงนะจะใหญ่กว่า นะครับ ตรงปลายลำกล้องของปืนก็มีเกลียวดูดีจะเห็นเกลียวนะครับสำหรับใส่อะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็ ใส่เก็บเสียง นะครับ มีอะแดปเตอร์หรือใส่เก็บเสียง หรือว่าใส่ taser ยิงลูกเรืองแสงได้นะครับ ตรงนี้มีเกลียวอยู่นะครับศูนย์หลัง ศูนย์หลังตัว U นะครับศูนย์หน้าก็เป็นจุดไข่ปลา เวลาจัดศูนย์ก็ นั่งแท่นแบบนี้นะครับ ให้มันได้ระดับก็เหนี่ยวไก ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ตัว Gen ห้า เพิ่มคันค้างสไลด์นะครับ ถ้าเป็น Gen สี่ คันค้างสไลด์จะมีฝั่ง ซ้ายมือจุดเดียว ถ้าเป็น Gen สาม กับ Gen สี่ นะครับ ถ้าเป็น Gen ห้า เพิ่มมาก็คือตัวนี้ สำหรับคนถนัดมือซ้ายนะครับ เห็นไหมฮะ เวลาลูกหมดสไลด์ค้าง เสียบแม็กเข้ามาแล้วปลดคันค้างสไลด์นะครับ ตัวล็อกสไลด์ก็จะดีดกลับ ก็เพิ่มมิติขึ้นมาก็คือตัว ฝั่งขวาของปืนนะครับ ตัวปลดสไลด์ นะครับอ่ะต่อไปถ้าเกิดเราจะ ทำการเช็คดูปืนภายในทำความสะอาด หรือว่าต้องการปรับ hop up นะครับให้ทำการ กด ตัวล็อกสไลด์ซ้าย ด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายนะครับ กดลงอย่างนี้นะครับ ใช้สองมืออ่าถ้าถนัดนิ้วชี้กับ นิ้วโป้งก็ได้ หรือจะเป็นนิ้วกลางกับนิ้วชี้ กดลงนะครับ กดลงแบบนี้ให้สุด แล้วดึงสไลด์ กดลงให้สุดนะ ดึงสไลด์ถอยหลังนิดเดียวนะครับนิดเดียว แล้วกระแทกออกไปเลย มันก็จะหลุดออกมาแบบนี้ แบบนี้นะครับ ภายในตัวปืน ใหม่กิ๊บนะครับ ชุดแบริ่งชุด hammer ชุดลั่นไกทั้งหมดยังใช้ระบบเดียวกับ Gen สาม Gen สี่ นะครับ แบบเดียวกันหมดเลยนะครับ แค่ตัว คันค้างสไลด์ที่ ต้องใช้ของ Gen ห้า นะครับ ลูกสูบยังคงเดิม Gen สาม Gen สี่ นะครับ เรือน hop ยังคงเดิมแต่ตัว guide rod นะครับ ตัว guide rod ตัวหน้าแป้นใช้ Gen ห้า เท่านั้นนะครับ Gen สาม Gen สี่ ใส่กันได้นะครับ อ่ะทีนี้เปิดถอดมาเพื่อนๆสังเกตดูจะมีโรงงานเขาก็จะมีซิลิโคนหรือมี จระบีปาดปาดมาให้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือเราอาจจะมีการถอดดูบ้างว่ามีลูกกระสุนมีอะไรมาติดคาอยู่ข้างในหรือเปล่า ในกรณีอีกกรณีถ้าถอดสไลด์ออกมาแบบนี้ก็คือ ปรับ hop up นะ hop up อยู่ตรงนี้นะครับ เฟืองตรงนี้นะครับ ถ้าเราหมุนเฟืองตัวนี้นะครับ ไปด้านหลังทางลูกสูบ ยิงแล้วลูกจะเหิน นะครับความหมายคือดันไปทางลูกสูบลูกสูบอยู่อันนี้คือลูกสูบนะ แต่ถ้าเกิดเราดันมาด้านหน้า ลูกมันก็จะมุดลง อันนี้เราต้องยิงแล้วลองปรับดูว่าเราชอบระยะลูกเหินลูกตก มากน้อยแค่ไหนลองปรับและยิงดูได้นะครับ สิ่งที่ใช้ฉีดพ่นตัวปืนเขาเรียกว่าซิลิโคนนะครับ ดังนั้นอย่าใช้โซเนก ดับเบิลยู ดี สี่สิบ น้ำมันล้างปืน น้ำมันหล่อลื่นปืนจริง น้ำมันจักร น้ำมันที่ไม่ใช่ซิลิโคนมาใส่ นะครับ อาจจะทำให้ปืนยิงแล้วติดขัดได้ตรงที่ว่าตัวปืนมันมีตัว นี่ครับ ลูกยาง O-ring อยู่ ไอ้ตัวนี้คือ O-ring นะฮะ O-ring ลูกยางนะครับ แล้วก็ลูกสูบเป็นพลาสติกนะครับ มีเหล็กมีพลาสติก แล้วก็มี O-ring ประกอบไปด้วยกัน ดังนั้นสิ่งที่ใช้ได้ก็คือสเปรย์ซิลิโคนนะครับ เท่านั้น เราจัดเซตให้แล้วแต่แต่ต้นเรื่องนะฮะเราพูดไว้ให้ฟังแล้วนะฮะ สามารถฉีดได้ทุกส่วนของตัวปืนนะครับ ถ้าถอดออกมาก็ฉีดได้หมดนะครับ ป้องกันสนิมไล่ความชื้นนะครับ ไม่กัดเหล็ก ไม่กัดยาง ไม่กัดไม้นะครับ ไม่กัดไฟเบอร์นะฮะ ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นซิลิโคน เป็นจาระบีเหลวหล่อลื่นนะครับ เวลาใส่นะครับ ก็อาจจะอันนี้อาจจะใส่ยากนิดนึงนะเพราะมันติด guide rod ตรงนี้นะครับ บางทีเราใส่ใส่ไม่ตรง guide rod ของ Gen ห้า มันจะมีเดือยอยู่ตรงนี้นะครับ เอาให้มันเข้าติ่งเข้าล็อกก่อนแบบนี้นะครับ เมื่อกี้ถ้ามันเมื่อกี้มันอยู่อย่างมันจะอยู่ไม่เต็มอย่างนี้นะครับ ก็ดึงให้มันเข้าล็อกก่อนโอเคนี่เข้าล็อกแล้ว เวลาสไลด์กลับนะครับ สไลด์เข้ามาตามร่องนะครับ แบบนี้ นะครับสไลด์เข้ามา แล้วดึงเข้ามาเลยเลย แค่นี้ครับ เมื่อกี้ถ้าถ้าเราใส่ guide rod ไม่ตรงมันจะเข้าไม่ได้เหมือนเหมือนตอนต้นคลิปเมื่อกี้นะครับอ่ะโอเค อันนี้ ฉีดหล่อลื่นภายในเรียบร้อยนะครับ สามารถฉีดภายนอกได้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับพอฉีดปุ๊บ มันก็จะเงางามขึ้นมาทันทีนะฮะ อย่างที่บอกครับฉีดได้ทุกส่วนของตัวปืน ฉีดแล้วเงางามเลยนะครับ ตัวแม็กฉีดวาล์วหลัง ฉีดบนปากแม็กนะครับ ฉีดสปริง ฉีดวาล์วเติมนะครับแบบนี้นะฮะฉีดได้หล่อลื่นได้ ฉีดตอนไหนฉีดตอนที่รู้สึกว่ามันแห้ง ตอนที่รู้สึกว่ามันอาจต้องการการหล่อลื่นนะครับ มันยิงแล้วติดขัดบ้าง แล้วก็สามารถฉีดอัดได้ตามขอบสไลด์อย่างนี้ก็ได้ครับ ถ้าไม่ได้ถอดออกมานะ ฉีดตามขอบสไลด์เป็นหลักเลยนะฮะ ดึงคันค้างสไลด์แขวนไว้นะครับ ฉีดตรงหลังลูกสูบอย่างนี้นะครับ ให้มันเข้าไปหล่อลื่นตัวลูกสูบนะครับ โอเค อันนี้สเปรย์ซิลิโคนบอสนี่นะครับ ซิลิโคนแล้วเดี๋ยวเรามา ใส่ลูกกระสุนกันนะครับ ผมจะ ไปช้าๆแล้วก็ค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าผมทำรีวิวแบบไม่มีการตัดต่อก็ใส่กันสดๆตรงนี้เลยนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นความเรียวของคลิปวิดีโอนะครับ ใส่ซิลิโคนแล้วเดี๋ยวเรามาโหลดลูกกันนะครับ ลูกกระสุนปืนอยู่นี่ นะครับ อันนี้ถุงใหม่เนาะ อันนี้ถุงที่เราใช้อยู่ก็คือขนาด ศูนย์จุดสองศูนย์ กรัม ขนาดเดียวกันนะครับ แต่เป็นขนาดที่เราใช้ทดสอบอยู่ ปืนที่ร้านอยู่ เปิดด้านหลังอย่างนี้นะครับ เอาลูกกระสุนใส่มาในนี้ มันดีอย่างหนึ่งคือเวลาเราลงไปเล่นในสนามนะครับ สนามบีบีกันบางทีเราก็พกแค่ตัว speed loader ไป เพราะว่าการเติมแก๊สหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะยิงได้สองแม็ก โดยเฉลี่ยแล้วของปืนก๊อก มันจะเท่ากับแก๊สที่อยู่ในในถังแมกกาซีนเนี่ยจะยิงลูกได้สองแมกกาซีนนะครับ แล้วก็ต่อไปใช้แก๊สครับ นี่ครับ แก๊สก็เป็นแก๊สแรงไดโนนะครับ เราไม่เอา speed loader เวลาเราโหลดมันก็อาจจะแลดูลำบากนิดนึงนะครับ คือเราต้องเอาเล็บจิกตรงนี้นะครับ ดันลูกแล้วก็เอาลูกใส่จากทางปาก บางทีกดไปกดมาปากหักปากแตกนะฮะ ปากแม็กมันค่อนข้างบอบบางเพราะเป็นพลาสติก หรือจะใส่อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่พอใส่อย่างนี้ปุ๊บมันก็อาจจะช้าใช่ไหมครับ เราก็เลยแนะนำเป็น speed loader ให้ก็คือตัวนี้ ตัว speed loader มันก็จะอย่างนี้ครับเพื่อนๆ เห็นไหมฮะ มันก็จะกดลูกออกแบบนี้ อ่ะ อย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะ มันก็จะเร็วขึ้น ย่นเวลาในการโหลด ประมาณนี้ เรียบร้อยเต็มแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เราก็ใส่แก๊สนะครับ วิธีการใส่แก๊สก็คว่ำกระป๋องลงแบบนี้เท่านั้นนะครับ วิธีการนี้ไม่ถูกต้องนะครับ เอาแมกกาซีนมากดลงกับกระป๋อง มันจะเข้าแต่ ดูนะครับ มันจะเข้าแต่ลมครับ ไม่มีแรงดัน ดังนั้นเราต้องเติมแบบนี้ นิดเดียวนะ ปึ๊ด ดูนะครับ เข้าเยอะมากนะครับ แบบนี้เท่านั้นนะครับ วิธีที่ถูกต้อง กดลงไปตรงๆ นับในใจสัก ห้าวินาทีนะครับ เติมอย่างนี้สักสี่ห้าครั้ง สี่ครั้งหรือห้าครั้งก็เต็มแล้วนะครับ เต็มแล้ว แล้วก็การเติมหนึ่งครั้งเนี่ย มันจะยิงได้ประมาณสองแม็ก สองถึงสามแม็กเลยเพื่อนๆนะครับ แต่โดยทั่วไปก็ถ้ายิงไปชุดที่สองก็คือควรเติมแก๊สแล้วนะครับ เพราะมันเริ่มอ่อนแล้ว โอเค ตอนนี้มีแก๊สแล้วมีลูกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องความเร็วกระสุนกัน ปืนพร้อมนะครับ ปืนพร้อมยิง สามร้อยสี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะไต่ระดับขึ้นมาอีกนะครับ เพราะว่ามันเป็นซิลิโคน สามร้อยหนึ่งนะครับ สามร้อยสอง ความ ความแรงก็สามร้อยบวกนะครับ สามร้อยบวก มาดู recoil กันที่ตัวด้ามปืนนะครับ ฉีบค่อนข้างหนักเลยเพื่อนๆ อันนี้แม็กที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองดูแม็กที่สองเนาะสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสองนัดยี่สิบสองนัดนะครับ แม็กที่สอง โอ้ถือว่า ยิงได้ต่อเนื่องนะครับ อันนี้เริ่มอ่อนแล้วนะครับดูจากที่สไลด์นะเริ่มอ่อนแล้ว อันนี้ที่ค้างนี่ไม่ใช่อะไรนะครับค้างแม็กหมดแล้ว สามแม็กยังยิงได้อยู่นะครับแต่ว่า สไลด์ไม่ถอยไม่สุดละเพราะว่าแก๊สมันอ่อนแบบนี้นะครับ อ่อนละแก๊สอ่อนแล้วก็หมดไปเลย อย่างที่บอกครับแนะนำยิงสักสองแม็ก แล้วถ้าลงสนามก็พก speed loader ไปด้วยนะครับถอดแม็กออกมา โหลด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 หลังบังเกอร์ออกไปยิงต่อได้นะครับแต่พอแม็กที่สามนี้แนะนำ ถ้าจะต้องยิงขนาดนั้นก็พกแก๊สลงไปด้วย <laughs> โอเคครับสำหรับ Glock สิบเก้า สีทรายนะครับ Gen ห้า วันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์ให้เขาด้วยนะครับแล้วก็มีตัวสีดำนะครับเรามีสองสีนะจ๊ะเดี๋ยวจะลืมสีดำไปแต่ว่าเราสีดำเราเคยทำรีวิวคู่กับตัว Glock สิบเก้า เอ็กซ์ ไปแล้ว แต่ทั้งสามตัวเนี่ย คุณลักษณะเหมือนกันหมดนะครับ Glock สิบเก้า เอ็กซ์ ก็ ความแรงมันจะเท่าๆกันเนาะแต่ว่า Glock สิบเก้า เอ็กซ์ อย่างที่บอกครับได้แม็กของ Glock สิบเจ็ดบรรจุลูกได้ยี่สิบห้านัดถ้าตัวนี้ก็บรรจุได้ยี่สิบสองนัดนะครับก็เพิ่มลูกกระสุนมาอีกประมาณ สองถึงสาม นัดสำหรับ Glock สิบเจ็ด แม็กนะครับแม็กนะโอเคฝากไว้สำหรับ Glock สิบเก้า เอ็กซ์ สีทรายเออ Glock สิบเก้า สีทรายนะครับ Gen ห้า Glock สิบเก้า สีสีดำ Gen ห้า แล้วก็ Glock สิบเก้า เอ็กซ์ อีกหนึ่งรีวิวนะครับ ขอบคุณท่านที่ติดตามชมมาจนจบครับถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับวันนี้ช่างยนต์ขอลาไปก่อนสำหรับ Glock ดับเบิลยู อี สิบเก้า สีทรายนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ